คุณผู้ชมครับช่วงโควิดที่ผ่านมาโอ้โหปัญหาหนักบางคนต้องปิดกิจการไปธุรกิจไปต่อไม่ได้นะครับบางคนก็หาโอกาสใหม่ๆแนวทางใหม่ๆจากวิกฤตโควิดนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
นะแต่ตอนนี้เรากำลัง move on จากโควิดด้วยกำลังจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนี่นะครับซึ่งแสดงว่าเรากำลังจะกลับมาใช้ชีวิตปกติกันเร็วๆนี้นะ
ใช่ครับ เยี่ยมเลย
และสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นในการนับหนึ่งในการทำธุรกิจใหม่หรือว่าคุณกำลังหาทางต่อยอดธุรกิจห้ามพลาดงานนี้ครับโดยทาง NIA นะครับหรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกำลังจะจัดงานเชื่อมต่อเมืองนวัตกรรมจากทั่วโลกเพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยกันในงานนี้ครับ SITE 2022 เป็นการรวมงาน Startup แล้วก็ Innovation Thailand Expo 2022 เอามาไว้ด้วยกัน
อืม
ครั้งนี้บอกเลยจัดเต็มครับในรูปแบบของ Metaverse ครั้งแรกของเมืองไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในคอนเซปต์ Reconnecting the World เพื่อเชื่อมเราเชื่อมโลกกลับมาเจอกันงานนี้ฮะจะมีไฮไลท์ยังไงไปฟังจากท่านดร.พันอาจ ชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ
And Innovation Thailand Expo 2022 ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยธีมสำคัญก็คือเมืองนวัตกรรมโลก แล้วก็การเปิดเมืองต้อนรับตัวโควิดที่กำลังจะจากไป แต่ว่าตอนนี้ทุกเมืองที่เป็นเมืองนวัตกรรมสำคัญเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะพยายามที่จะให้มีกิจกรรมทางนวัตกรรมกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็โลกที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยเราจะเคลื่อนนวัตกรรมไปด้วยกันยังไง จะทำให้กรุงเทพเชียงใหม่ พัทยา EEC รวมทั้งขอนแก่นหรือภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นเมืองนวัตกรรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ นี่คือธีมของปีนี้ครับ งานไฮไลท์นะครับอย่างแรกก็คือเราพูดถึงการเปิดเมืองเชิงกายภาพ แต่สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับการพัฒนาเมืองกายภาพเนี่ยเป็นแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้เมืองโลกเสมือนใช้คำว่า Metaverse นะครับมันก็เกิดขึ้นมา ดังนั้นการเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองเชิงกายภาพ แล้วก็ทางส่วน Metaverse เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง มาที่ฟอรัมเหรอนะครับก็จะพูดเรื่องของฟอรัมว่าจะมีเทรนด์ของการเปิดเมืองเป็นยังไงบ้าง แต่อีกส่วนหนึ่งหนีไม่พ้นนะครับ งาน SITE เป็นงานสำคัญประจำปีของประชาคมสตาร์ทอัพ SME แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ในการลงทุน ก็จะเป็นพื้นที่ในการทำ matching ธุรกิจให้มีการลงทุนประจำปีนะครับ มีการมาอัปเดตว่าสตาร์ทอัพรายเจ๋งๆ เด่นๆ ของไทยต่างประเทศเนี่ย เขาสามารถที่จะ raise fund ได้ยังไงบ้างในทุกๆ ปี มีการเปิดตัว Universe นะครับของสตาร์ทอัพประจำปีว่าตอนนี้หน้าตาของเราไปถึงไหนแล้ว สุดท้ายหนีไม่พ้นนะครับก็คือการทำ showcase ว่าพื้นที่ทางนวัตกรรมทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง สุดท้ายก็คือการมอบรางวัล Startup of the Year ครับอันนี้คือไฮไลท์ของงาน
อ่ะงานนี้บอกเลยฟรีทุกกิจกรรม SITE 2022 นะครับ
ครับ
ซึ่งจัดขึ้น 23 24 แล้วก็ 25 มิถุนายนนี้
อืม
จัดแบบไฮบริดครับ คือมีทั้งแบบออนไลน์แบบ Metaverse แล้วก็ on-site ด้วยซึ่ง on-site นี่ก็ไปได้ที่อาคารอุทยาน
ครับ
นวัตกรรม ซอยโยธีนะฮะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
อืม
ส่วนใครสนใจแบบออนไลน์ ลงทะเบียนก่อนแล้วก็รับชมได้ที่เว็บไซต์ site.nia.or.th ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่างที่บอกฟรีทุกกิจกรรมนะครับ
ครับ